นี่แดดดีดี มาเดินดูดูดอกไม้หน้าโรงแรม อยู่ตรงหน้าอีกาเนี่ยจ้ะ มีแต่สีสวยๆ นี่อันสีชม อันสีชมพู ตรงกลางนี่สวยมากเลย ทุ่งหญ้าก็จะเขียวสวยจ้ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้ว มีน้องคนหนึ่งเขาทำงานเป็น ถ้าบ้านภาษาบ้านเราน่าจะเรียกว่าเทศบาลเนาะมาคอยปลูก มาคอยปลูกแล้วก็มาคอยรื้อออกจ้ะพอดอกเหี่ยวแล้วเขาก็จะรื้อออก แล้วก็จะเอาดอกไม้ ชนิดใหม่มาปลูกแทน เดี๋ยวเราจะสั่งน้องไว้ว่าบอกด้วยเด้อ จะมาเอาหัวมันจ้ะ สีใช้ได้อยู่ สีสีเนี้ยสวย สีนี้สวย ไม่ค่อยมี สีนี้ก็โอเคอยู่นะสีม่วงเข้มสีม่วงเข้มก็สวย สีสีม่วงแกมขาวนี้ก็สวย สวยทุกดอกแต่ว่าไม่ชอบสีขาว ไม่ชอบสีขาวเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ มัน <laughs> มันมันช้ำไวอ่ะ ดอกสีขาวมันจะช้ำไวแล้วมันจะเป็นไม่สวย <coughs> สีอื่นมันช้ำมันก็ยังมีสีให้เราดูใช่ไหมล่ะ แต่อันเนี้ยมัน สีขาวมันจะออกเป็นสีน้ำตาลเป็น ดู มันไม่สวยนะขนาดยังบานไม่เต็มที่เลย ได้แหละได้แหละ เดี๋ยวจะได้หัวอีกจะไปปลูกตรงไหนยังไม่รู้เลย <laughs> คือแฟนก็ไม่ค่อยชอบให้มีแปลงดอกไม้เยอะเกินไปจ้ะแกจะอยากให้ เออเป็น ทุ่งหญ้า เป็นสนามหญ้าเยอะๆที่ก็ไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่จ้ะไม่ ไม่ถึงสองงานด้วยซ้ำ งานกว่าๆแกก็อยากให้เป็นแต่ เอ่อสนามหญ้า ที่นี่เขาชอบสนามหญ้ากันสนามหญ้าก็จะต้องตัดหญ้าเนียนกริบอย่างนี้ตลอด <laughs> ถ้าหญ้ายาวก็จะไม่สวย อันนี้ก็คือ ตรงนั้นเป็นห้างอีก้าจ้ะเป็นห้างที่อยู่ในเมืองเรานี่แหละ ในเมืองเรามันน้อยเมืองน้อยๆและมีห้างแค่สองห้าง เออมีตรงไหนอีกเนาะที่เป็นดอกทิวลิป น่าจะเป็นด้านหลังโรงแรมเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็ดู ดูมุมนี้เนาะ เป็นโรงแรมจ้ะเป็นโรงแรมที่ อยู่ในกลางเมืองเลย ก็จะมีคนรู้จักเยอะก็ตรงนี้เพราะมันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้ทะเลสาบจ้ะมันอยู่ติดท่าเรือ ท่าเรือก็อยู่ตรงนี้ โรงแรมก็อยู่นี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูมุมอื่นจ้ะ นี่ไงจ๊ะน้องคนไทยที่เขาทำงานดูแลดูแลสวนดอกไม้ ตอนนี้เขาก็ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งของกุหลาบ นี่จ้ะคนทำให้เมืองสวย คนทำให้เมืองสวย <laughs> นู่น อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวดูตรงนี้กัน ตรงนี้ดอกสีส้ม เขาเปลี่ยนใหม่ทุกปีจ้ะ เปลี่ยนสีทุกปีเลย ปีนี้ ปีนี้ตรงนี้เป็นสีส้ม ปีกายนี่เป็นสีออกม่วงๆค่ะเขาลู่มาทางนี้ สวยจ้ะ อยู่ตรงริมทะเล อันนี้อีกใหม่กลุ่มหนึ่ง รู้แค่นี้แหละ รู้แค่ตรงนี้แหละที่มีดอกไม้สีสวยๆ สั่งน้องไว้แล้วว่าถ้ารื้อหัวออกมาอะไร ส่งข่าวเด้อ เดี๋ยวพี่จืดมา เดี๋ยวพี่จืดมาเอาหัว เพราะเขาก็เอาทิ้งอะจ้ะ สีสวยอยู่ สีนี่สวย สีชมพูนี่สวย เฮ้ย แต่เวลาตอนที่เขาถอนก็คือเราไม่รู้ว่าต้นไหนดอกสีอะไร เพราะว่าดอกมันโรยไปแล้วนะจ๊ะ ดอกไปโรยไปแล้วมันก็เหมือนกันหมด <coughs> อืม สวยเนาะ นี่ก็เป็นที่นั่งเล่นอยู่ริมทะเลเลยจ้ะ ทะเลสาบ สวยๆ เอาภาพดอกทิวลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆจ้ะ มีแค่นี้จ้า ไม่มีทุ่งใหญ่ๆเหมือนที่ฮอลแลนด์ <laughs> มีแค่ตามที่สาธารณะที่เขามาปลูกไว้ให้ชมกัน มีที่ให้นั่งชมอย่างสวย นั่งหันหลังให้ทะเลหรือจะไปนั่งฝั่งขนูนก็ได้ ไปนั่งหันหน้าลงทะเลก็ได้ ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า